ประเทศของเราอะฮะ
ก็
บางทีตำรวจท่านอาจจะง่วงบ้างเออแบบบางที จับไม่ไหวจับไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเป็นไงต้องรอพึ่งจ่าเคนกับจ่าติ๊กเหรอ
เออเนี่ยดูเรื่องจ่าเคนจ่าติ๊กที่อยู่ไหนเนี่ยฉบับไหนเนี่ยเออนะงี้ต้องให้จ่าเคนจ่าติ๊กไปอยู่ทั่วประเทศแล้วมั้ง
จ่าเคนจ่าติ๊ก เออ นะตอกซอกซอยไหนที่มียาเสพติดเอาจ่าเคนไปยืน
ฮะ เออ ใช่ไหมล่ะเพราะว่าไม่งั้นนะ
เอาจ่าติ๊กไปยืน
ก็ลำบากไงเดี๋ยวเล่มไหนอะจ่าเคนจ่าติ๊กอะ
เนี่ยนี่นี่นี่ก็มี
เล่มนู้น เฮ้ยเมื่อกี้เล่มนี้เออเล่มนี้เยอะ
เล่มนี้ก็มี ห้าสิบห้า
เพราะจ่าเคนจ่าติ๊กเขาเขาเน้นจราจรอย่างเดียวใช่ไหม
เอาเหรอ
เออเขาจราตำรวจเขาเป็นตำรวจจราจร
เอาเหรอโธ่เอ้ย
อืม เพราะนั้นเนี่ยเขาจะเขาจะไปจัดการยาเสพติดได้ไงต้องต้องเพิ่มแล้วนะ
อืม อืม
ต่อไปตำรวจต่อไปตำรวจจริงทำอะไร
เพิ่ม ไปทำนามั้ง
ตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดิเคนติ๊ก
อ่า
อะไรนะสามารถเอียงซ้ายขวาได้ด้วย
ใช่เอียงซ้ายขวาขยับมือได้
อ๋ออย่าเพิ่งว่านะเขาใช้งบประมาณสนับสนุนจากภาคเอกชนนะครับเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินตำรวจเอง
อืมไม่ทำ ใช้งนเออ
เหมือนตำรวจจริงๆหน้าตาคมเข้ม
<laughs> ผมผมเลยอยากดูจริงๆเลยมันจะขนาดไหน
แล้วเขายืนยันด้วยนะว่าจ่าเคนกับจ่าติ๊กจะไม่ถูกเด้งเหมือนจ่าเฉยนะครับ
อืม
และจ่าเฉยจะเปลี่ยนชื่อเป็นจ่ายิ้มประเทศนี้ถนัดเปลี่ยนชื่อนะครับ
<laughs> เออ
โครงการอะไรมาหมายเปลี่ยนชื่อกันตลอดเลยครับ
ก็นี่ไงดูเริ่มตั้งแต่ยายาม้าเป็นยาบ้านี่แหละ
มันเหนื่อยนะครับ เออยาไม้เป็นยาบ้าฮะ
อ่าแล้วก็เปลี่ยนอะไรสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นอะไรนะ
เป็นบัตรประชาชนใบเดียว โครงการอะไรนะไอ้สักอันหนึ่งเนี่ยประกันชีวิตแห่งชาติอะไรไม่ใช่
เออ เออหลักประกันนะ
สุขภาพหลักสุขภาพแห่งชาติอะไรฮะ
โอ้
จ่าเฉยเป็นเป็นจ่ายิ้มอีกแล้ว
ครับ
ไม่ ไม่สับสนนะฮะเนี่ยเออ
<laughs> ต้องงานเราเปลี่ยนชื่อบ้างไหม
โอ้ผมมาเปลี่ยนบ่อย
<laughs>
ในใน เฟซบุ๊ก กับผมมาเปลี่ยนจนคนงงแล้ว
เอาตกลงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
สวัสดีครับ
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 คุณจุกสุพรรณบุรีครับ
คุณ
ครับครับ
จุก เชิญฮะ
เออก็อยากจะเสริมคนที่อยู่ปราจีนเมื่อกี้หน่อยนะครับ
ครับ
ไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ย เราก็รู้ว่าทะลักมาจากชายแดนใช่ไหม
อืม
ครับ
โดยเฉพาะพม่าเนี่ยมากที่สุดเลย
ครับ
ท่านนายกไปเยือนพม่าเนี่ยทำไมไม่คุยเรื่องนี้เลย
เออจริง
ใช่ไหม หรือว่ามันมีผลประโยชน์อะไรกับเขาหรือเปล่าถึงไม่กล้าไปคุยเรื่องนี้
อืม อืม ครับ
แล้วก็จับยาบ้าก็จับมาจากทะลักมาจากทางนั้นแหละ
ฮะ
ตะเข็บชายแดนด้านนั้นแหละ
ฮะ
อือฮึ
แล้วทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปคุยกับเขาเรื่องนี้แล้วเรื่องเรื่องไอ้ยาเสพติดเนี่ย
ครับ
อืมครับ
นะ
นั่นสิทำไมไม่ไปคุย
ชนกลุ่มน้อยทำนะ
เออ ไปคุยเรื่องอะไรไร้สาระ
อืม
อ่า
ไอ้เรื่องที่จะคุยไม่คุยไอ้เรื่องแรงงานทะลักเข้ามาอีกแรงงานเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่เออจะคุยกับเขาเนี่ยมีมาตรการอะไรไม่คุย
ฮะ อ่า
เออนะใช่ต้องมีมาตรการนะครับ
เออ
อ่าแล้วแล้วแล้วนโยบายเป็นไงนโยบายสามอย่างของคุณทักษิณ
อ่าผมว่ามันก็ดีนะฮะ
ครับ
อืม
เพราะว่า อย่างจบปริญญาตรีเนี่ยกว่าจะเรียนมาได้เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ความสามารถเท่าไหร่
อืม
อืม
ใช่ไหมถ้าให้ค่าแรงเขาน้อยเนี่ย มันสมองก็ไหลหมด
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราให้เขามากหน่อยเนี่ยเขาก็จะได้มีตั้งใจทำงานคนดีๆความสามารถดีๆก็จะได้ทำงานให้ราชการได้
ครับ อืม
นะฮะส่วนไอ้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยเนี่ยผมก็ว่า มันก็สมควรนะเราจะไปคิดสามสิบวันไม่ได้เพราะว่ามันหยุดเขาไม่จ่าย ใช่ไหมครับ
เออใช่
นะ
เอ้า
เพราะวันหนึ่งเนี่ย
เขาจ่ายเฉพาะวันทำงาน
คนหนึ่งเนี่ยกินก็จะเป็นร้อยแล้วแล้วถ้ามีครอบครัวด้วยจะเหลืออะไรจะ
ครับ
เออ
มันก็ไม่พอใช้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็จริง
นะฮะอ่าแล้วแล้ว
ยี่สิบห้าบาท
เงินบาทแข็งนี่กระทบกระเทือนไหมครับคุณจุก
โอ้ยผมไม่กระทบกระเทือนแล้วเพราะเพราะผมไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อครับ
อืม
ครับผมค้าขายของผมธรรมดา
อืมค้าขายในประเทศธรรมดาสบาย
ครับแต่ผมว่าเชื่อเงินบาทมันมาตรการที่ออกมาผม ตามความคิดเห็นของผมนะ
ครับ
ครับ
มันก็เพื่อเป็นการสร้างภาพกับรัฐบาลว่ามีมาตรการออกมาจริงไม่มีทางแก้ได้หรอกครับ
อืม
อืม
เพราะตราบใดที่เงินเนี่ยมันไหลเข้ามาเนี่ยโดยที่ว่า ต่างชาติมาลงทุน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราเนี่ยบอจีต้องไปกู้เข้ามา
อืม
อืม
แล้ว เอาจะเอาเงินเราเนี่ยไป ไปสู้กับเงินต่างประเทศเพื่อจะให้ให้อ่อนค่าลงอ่ะเราก็ยิ่งเจ๊งเข้าไปใหญ่เลยเขาเรียกว่าขาดทุนสองเด้งอ่ะ
ครับ อืม
เออ
ใช่ไหม
ยังไงเราก็สู้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะทุกวันนี้รัฐบาลเอาแต่พูดเรื่อง
ครับผม
จี ดี พี ส่งออกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
ใช่ไหม ทำไมไม่ไม่ไม่พูดส่งออกถึงด้านเกษตรกรรมไม่ช่วยเกษตรกรรมบ้างล่ะครับ
อืม
เกษตรกรเนี่ยข้าวเนี่ยนานาไร่ก็น้ำท่วมก็ไม่เห็นไปช่วยพืชผลเจอพายุก็ไม่ไปช่วย
ครับ
พูดทุกวันเนี่ยแค่ จี ดี พี ของไอ้อุตสาหกรรมส่งออกนะ
อืม
ไอ้งานอุตสาหกรรมส่งออกนี่ใครลงทุนครับต่างชาติมาลงทุน
ครับ
ถ้าตราบใดเขาถอดไปเมื่อไหร่แต่ จี ดี พี ของเราจะเหลืออะไร
อ่า
อืม
จริงไหมครับ
ครับผม
ฮะผมก็ขอแสดงความคิดเห็นแค่นี้แหละครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับคุณจุ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
กสวัสดีฮะครับ
ก็เนี่ยเอาเงินบาทไปสู้แล้วเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งพอแพ้ก็เดี๋ยวเงินบาทก็ลดเองอะ
เขาเขาไม่เขาไม่สู้ครับเขาไม่สู้เขาเขาไม่มีนโยบายไปสู้ตรงนั้นแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามาตรการก็ออกมาก็ต้องต้องต้องดูแล้วมันจะช่วยช่วยอะไรได้บ้างเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้คือภาพลวงตามันเยอะ
เออ ฮะ อืม
คือ ไอ เกมการเงินของโลกเนี้ยมันก็เล่นกันอยู่กับแค่เรื่องตลาดหุ้นกับตลาดเงินตราต่างประเทศนี่แหละฮะแล้วตอนนี้ดอลลาร์มันอ่อนมาก
นะ อ๋อฮะคนก็ไปเล่น
คนก็ไปเก็งกำไร
หุ้นน้ำมันทอง
ครับมีกันอยู่แค่นี้ครับก็ต้อง
ทองขึ้นไปบาทละหมื่นเก้าแล้ว
ดูแลตัวเองกัน
สองหมื่นแล้ว
นะฮะ ส่วนนโยบายของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เขาว่ายังไงบ้างนะเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นธรรมดาของการจะหาเสียง แต่ดีใจว่าเริ่มมาดูประเด็นที่ต่อยอดจากสิ่งที่ตนทำอยู่นั่นแน่
อื
โอ้โหได้ทีเลยได้ที
ม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันรายได้เกษตรกรหรือการยกระดับเงินเดือนแรกเข้ารับข้าราชการ
อืมอืม อืม
แสดงว่าทุกพรรคการเมืองเห็นตรงกันว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญ ส่วนตัวเลขนั้นเป็นรายละเอียดค่อยไปว่ากัน
อืม นี่ประชาธิปัตย์เขาต้องอย่างนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่านโยบายของพลตำรวจโททักษิณสามารถทำได้จริงหรือไม่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าต้องดูเงื่อนไขและกรอบเวลาต่างๆเมื่อถามว่าค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนายอภิสิทธิ์กล่าวว่าต้องถามกลับด้วยว่าวันนี้เราจะดูเฉพาะเรื่องค่าแรงหรือจะดูเรื่องการจ้างงานด้วย
ครับ อืม
แค่ไหนก็ทำได้ทั้งนั้นแต่ถ้าค่าแรงสูงเกินไปก็ไม่มีใครจ้างงาน
อืม
อย่างที่ผมบอกแหละระวังแรงงานต่างด้าวให้ดีๆ
ใช่ มันถูกกว่าเยอะอะใครก็อยากได้ต้นทุนตกต่ำ
เพราะ พม่าเนี่ยคุยด้วยยาก ใช่ไหมคุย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 ยากฮะ
ๆอืม
คือไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีท่านไหนฮะคุณผู้ชมต้องเรียนตรงพม่าเนี่ยคุยด้วยยากแล้วไอ้คนผลิตยาเสพติดอ่ะอย่างที่คุณบอกอะถูก
ฮะ เออ ชนกลุ่มน้อย
เออชนกลุ่มน้อย
พม่าเขาก็พยายามปราบ
แล้วพม่าชนกลุ่มน้อยเยอะ
เออ
นะแบบมันเยอะแยะไปหมดเลยกลุ่มน้อยงั้นเลยกลุ่มน้อยกลุ่มน้อยมีอยู่น้อย
กลุ่มน้อยกลุ่มนิดกลุ่มน้อยกลุ่มนิด
มีอยู่ มีอยู่น้อยมีอยู่น้อยอย่างเงี้ยนะแล้ววุ่นวายมากเลยนะพวกกลุ่มน้อยเนี่ยนะฮะ
อืม ก็เขาพยายามจะแยกตัวไงเขาก็ขายยาเสพติดเป็นทุนไง
แต่ว่าเวลาเวลาเราดูแล้วเราก็สงสารเหมือนกันนะอ่านประวัติศาสตร์สมัยก่อนนะอย่างประเทศบางประเทศที่เขาไม่มีไอ้เชื้อชาติสัญชาติเชื้อชาติชาติบางชาติที่เขาสิ้นชาติเช่นมอญเงี้ยนะ
อ่า มอนมอนเออในมอนเนี่ยน่าสงสาร
นะใช่ไหมเมื่อก่อนมอญนี่ก็คือใหญ่กว่าพม่าอีก
ก็มอนเนี่ยครองพม่าอยู่แล้วก็โดนพม่าตี
เออ นะกะเหรี่ยงเงี้ยก็ไม่มีแผ่นดิน ใช่ไหมฮะ
คุณอภิสิทธิ์ก็ตอบเขาตะกี้ฟังอ่านอ่านนี่เขาตอบเป็นประชาธิปัตย์มากๆเลยนะ
อ้าว เขาก็บอกไงเห็นไหมเนี่ยขอบใจนะอุตส่าห์มาต่อยอดจากสิ่งที่ตนทำอยู่
ต่อยอด แล้วแล้วตัวเองต่อตัวเองไปต่อยอดคนอื่นไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยวะ
ต่างคนต่างต่อยอด
นั่นเหรอ
ง่ายๆคิดง่ายๆต่างคนต่างต่อยอด
อ่าอ่า
ไม่ว่ากันเอามาดูมาดูเรื่องนี้หน่อยเรื่องคุณจตุพรตั้งหัวหน้ากาเป็น
อ่า ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาอะไรเนี่ยนะครับ
นี่
นี่ฮะนี่ คือ มันไม่ได้แค่คุณจตุพร
มีอีก
ที่คุณวัลลภตังคณานุรักษ์เนี่ยท่านออกมา
ครับ
เปิดเผยเนี่ยนะคุณวัลลภซึ่งเป็น อดีตสวที่เคยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการกิจการสตรีเยาวชนและผู้สูงอายุเนี่ยนะครับบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้เป็นปัญหามานานจนดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
อืม
โดยเฉพาะการตั้งคนที่ไม่มีประโยชน์ต่อการทำงาน
อืม
ต่อกรรมาธิการเท่าที่พบมีสี่รูปแบบนะครับหนึ่งคุณสมบัติไม่ครบแต่ขอเข้ามาเพื่อเป็นเกียรติประวัติส่วนตัว สองเข้ามาแล้วก็ทำนามบัตรไปใช้เป็นเครดิตใช้อภิสิทธิ์หรือไปแสวงหาผลประโยชน์
ฮะ
ที่ปรึกษาเรามาต่อไอ้ที่ปรึกษากรรมาธิการนะจ๊ะน้องน้องช่วยช่วยช่วยเคลียร์รถบัสให้พี่ด้วย
อืม โอ้โห อ๋อได้ครับฮะเคลียร์รถบัสจะเคลียร์ทำไมฮะ
อ่ะพี่เอารถบัสไปทอดกฐินไง
อ๋ออ๋ออ๋อได้ครับพี่ได้ครับได้ครับได้ครับ
เออ นะ
ท่านท่านสสท่าน
ปุ๊บอ้าวเดี๋ยวน้อง
ครับ
พี่ฝาดตรงไหนเหรอไฟแดงอ่ะเมื่อกี้มันไฟสีอะไรมันไฟสี
ไฟสีส้มแก่
เออ เอานี่ดู
ขอ
นามบัตรพี่
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เออรู้บ้างนะรู้บ้างนะจากขุน นะฮะ
จ้า
<laughs> ข้อสามประธานกรรมาธิการเชื้อเชิญเขารับตำแหน่ง
ครับ
แต่มีเงื่อนไขขอให้ไม่ต้องรับเงินประจำตำแหน่ง
อืม
โดยประธานเก็บเงินส่วนนั้นเข้ากระเป๋าตัวเอง ซึ่งคนคนนั้นก็ยอมเพราะอยากเข้ามาเพื่อไปหาประโยชน์ที่มากกว่า
อืม อืม
พี่ไม่เป็นไรหรอกพี่ให้ผมเป็นที่ปรึกษาผมไม่ไม่เอาเงินไม่เอาเงินผมเอานามบัตร
เฮ้ยบ้าไม่ดีหรอกจะดี
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่เก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไว้
เฮ้ยจะดีเหรอ
ไม่เดี๋ยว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 ผมผมได้นามบัตรเดี๋ยวผมไปคุย กับอีกโครงการหนึ่ง
มี มีเพื่อนที่คิดอย่างนี้อีกสักสี่คนไหม
มี <laughs> นำเงินมาให้ก้อนหนึ่งเพื่อแลกกับการได้มีตำแหน่งในกรรมาธิการ
เออ อืม
อาเฮียไปเดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้นะ
อ่ะ
สองล้านกีบนะ
อ่ะ
เดี๋ยวขอตำแหน่งในกรรมาธิการผมละกัน
ได
อะไรบ้างบ้างนะเช็ดพื้นห้องกรรมาธิการ
้ ได้ ไม่ใช่นักวิชาการ
<laughs> ขัดประตูกรรมาธิการ
เป็นที่ปรึกษานักวิชาการอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออะไรอะไรนักนักวิชาการนักการพานโรงเหรอได้
<laughs> เออ
นะฮะคุณนรสบอกว่าหลายคณะก็แบ่งโควต้าคนของใครของมัน
ครับ
หรือมักตั้งผู้สมัครที่สอบตกสมาชิกคนใกล้ชิด
อืม
บางครั้งถึงขนาดตั้งกิ๊กมาเป็นก็มีมันนะ
อืม
เอากิ๊กเป็นที่ปรึกษา
มีหน้าคนอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นสส
เออ ไม่คือต้องปรึกษากันที่บ้านมันไม่พอไอ้ปรึกษากันที่คอนโดที่โรงแรมมันไม่พอต้องมาปรึกษากันต่อใกล้ๆอดีตสวกทมบอกว่าการตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ไม่มีเงินเดือนที่ปรึกษาผู้ชำนาญการเลขานุการที่มีเงินเดือนประจำมีเกณฑ์คุณสมบัติอยู่และแต่ละกรรมาธิการควรต้องกรองอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เออมัน บางทีมันห่างเหินไงงานมันเยอะ ครับ
นะต้องกรองให้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งเมียน้อยหรือกิ๊กเข้าไปโดยไม่มีการตรวจสอบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ค่าตอบแทนนะฮะที่ปรึกษากรรมาธิการ เก้าพัน บาทต่อเดือน
โอ้โห
ผู้เชี่ยวชาญ แปดพัน บาท
โอ้
คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะ
นี่นี่อันอันนี้คือ กรรมาธิการ การเงินการคลังคุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร
ผมเชี่ยวชาญเพราะ
เชี่ยวชาญเรื่องยักยอกเงินภรรยาถูกต้องงั้นคุณเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการได้
บริหารเงินดีโธ่ผมยักยอกเก่ง
นักวิชาการ เจ็ดพัน บาท
อืม
คุณอาลีไกนาลา
นักวิชาการ
นักวิชาการด้าน
ด้านไหนฮะ
อาวุธสงคราม
อ๋อ
ก็ <laughs> เป็นกาดไง
อ๋อเป็นที่ปรึกอ๋อเป็นที่ปรึกษาคุณจตุพร
<laughs> เป็นหัวหน้ากาดเออก็เป็นหัวหน้ากาดไงก็ต้องเป็นนักวิชาการด้านอะไรก็ด้านดูแลคุ้มครองความปลอดภัย
อ๋ออาวุธ อ๋ออ๋อ
ให้กรรมาธิการไง
อ๋อ
ใช่ <laughs> ยัง เลขานุการ ห้าพัน บาท
ครับ
นักวิชาการ เจ็ดพัน
อืม
นะฮะ ว่ากันไปนะ
ดีจัง
แต่อันปัญหาหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเขาบอกว่าที่ปรึกษาส่วนตัวประธานกรรมาธิการที่แต่งตั้งได้ไม่จำกัดเพราะแม้จะไม่มีเงินเดือน และสิทธิ์ในการรับเครื่องราชแต่บุคคลที่รับแต่งตั้งมักจะใช้ตำแหน่งดังกล่าวเนี่ย
ไปหาประโยชน์
เอื้อ หาประโยชน์ให้กับตัวเอง นะครับเข้าหาบริษัทเอกชนที่มีปัญหาในการประมูลจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานรัฐ
อืม
วิ่งออกหน้าวิ่งเต้นหาเอกสารข้อมูลสำคัญของการประมูลนำมาให้บริษัทเอกชน
อื
ก็คือล็อบบี้ก็แปลว่ารู้ไงใต้โต๊ะนั่นคือนี่คือที่มาของการใต้โต๊ะ
ม ล็อบบี้ยิส เป็นล็อบบี้ยิสนี่เอง อืม
ล่าสุดนะครับมีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกรรมาธิการคณะหนึ่งจำนวนสองคนถูกปิดประกาศไว้ตามลิฟต์อาคารต่างๆห้ามเข้ามาในบริเวณสภาเพราะนำตำแหน่งไปหาประโยชน์โอ้ประเทศของเรา <laughs> มีเรื่องนี้ด้วย
ชื่นใจเหลือเกิน นี่แหละครับคือผู้ที่ท่านเลือกเข้าไปบริหารบ้านเมืองนะครับ
เออ อย่าโทษประชาชนเลยประชาชนก็ไม่รู้อย่างที่ผมบอกแหละ
อืม ไม่รู้
กรุณา ออกกฎหมายให้สสเป็นได้แค่สองสมัย
อืม
ทำไมสวยังเป็นแค่สองสมัยได้
ก็ใช่ใช่ห้ามอ่า
ใช่ไหมแล้วสวก็หยุดสสอ่ะสสก็ต้องทำนี่ฮะ
สองสมัยแล้วก็
เออทำยังไงก็ได้ให้สสเขายอมออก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 กฎหมาย
พอครบสองสมัยก็เดี๋ยวก็ส่งเมียเข้าไปแทน
ก็ไม่เป็นไร
พอส่งเมียมาแล้วก็ส่งลูก
ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันยังดีกว่าไงถูกไหมเพราะเรามานั่ง
แต่ อืม มันจะได้ไม่มีอิทธิพลคง
เออคิดกับเพื่อนกันดูเนี่ยเออจะเราจะพูดทุกวันเลยเรื่องเนี้ย
สภาพ อืม
เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ได้ไงก็ต่อไปมันก็เป็นจังหวัดของคนนั้นอยู่ตลอดดิ
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหมครับสุพรรณบุรีมันจังหวัดของใครอ่ะมันจังหวัดของประชาชนชาวสุพรรณทั้งจังหวัดไม่ใช่จังหวัดของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง
ใช่ ใช่ ของคนไทยด้วย เออ
ถูกไหมหรือแม้แต่พิจิตรปราจีนบุรี
ใช่ อืม นี่ไงบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ถูกไหมครับที่ไหนอีกอ่ะที่อยู่กันนานๆนะฮะงั้นต้อง
สุราษฎร์
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้าง
อืม
คุณไปทำอาชีพอื่นบ้างอะไรเงี้ยสองสมัยพอแล้ว
เขาไม่เป็นแล้ว
แปดปีพอแล้วนะครับแล้วก็แบ่งให้คนอื่นเขาเข้ามาดูแลบริหารบ้านเมืองมันจะได้ไม่ต้องมายึดติดกับอะไรกันอยู่อย่างนี้
อืม
หมดเวลาแล้วครับ
เนาะ รับชมรายการเราไม่ได้นะครับเกิดปัญหาทางเทคนิค ก็ลองเข้าทางอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ch8tcc3 ดอท คอม นะครับ อีเมลต่างๆความคิดเห็นต่างๆนะครับส่งมาได้ที่ p o o d t a n at hotmail dot com นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกรายการเราได้นะครับทางเว็บบอร์ดของเราครับพูดแทน ทอล์ก ดอท พันทาว ดอท คอม ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็ มีอีกหลายเรื่องที่น่าคุยกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับชมรับฟังนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ